FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนสำคัญของ FC ในวันนี้นะครับ สำหรับพระเครื่องสำคัญนี้ เป็นพระเครื่องรายการล่าสุดแล้วสำหรับวันนี้ และเป็นพระเครื่องที่สุดๆจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบาย FC ไง นอกจาก FC จะชมเองนะครับ FC ชมแล้วก็จะเห็นว่าคมชัดและเข้มขลังมาก ผมขออนุญาตซูมให้ชมชัดๆ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญขององค์บูรพาจารย์ องค์เกจินะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูง เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมา นั่นคือเหรียญองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญจัดสร้างในโอกาสนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนิน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดบ้านไร่นะครับ ปี 38 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนั้นประทับองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ นั่งยองนะครับ เต็มองค์ มือซ้ายของท่านนั้นจับลูกประคำอยู่ และก็เท้าขวาท่านเหมือนเหยียบธนบัตรนะครับ แล้วก็มีจารึกข้อความหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยมากๆนะครับ พลิกไปชมด้านหลังมีสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ จารึกข้อความ ในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดบ้านไร่นะครับ 11 พฤษภาคม 2538 ซึ่งเหรียญนี้นะครับมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่สี่อักขระยันต์นะครับ ข้างๆสถูปเจดีย์ แต่เหรียญนี้พิมพ์ทรงคล้ายกับรุ่นรวยรวยรวยนะครับ ซึ่งเป็นด้านหลังก็เขียนว่าเสด็จพระดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเช่นเดียวกัน และจัดสร้างปีเดียวกัน แต่ก็คนละเหรียญกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รุ่นรวยรวยรวยนั้นมีความคล้ายคลึงด้านหลังนะครับ แต่ว่าคนละรุ่นกันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่องค์เกจิองค์นี้ เหรียญนี้นะครับ ได้รับความนิยมมาก FC เห็นความหนาของเหรียญไหมครับ ผมไม่ต้องอธิบายว่าเฮ้ย เหรียญนี้แท้คมชัดมากขนาดไหน ผมให้ FC มองเองนะครับ ขอบคุณครับ